เห็นครั้งแรกก็หลงรักเลยจริงๆนะครับสำหรับ Audi Q8 e-tron ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ใหม่ หรือสีที่เป็นเฉดไม่เหมือนใคร
ต้องยอมรับนะครับว่าครั้งแรกที่ทีมงาน Audi ประเทศไทยได้มีโอกาสลอง Q8 e-tron รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Audi พวกเราทุกคนรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็หลงรักรถคันนี้มาก
เหมือนเป็นรถที่ถูกพัฒนาขึ้นมาลงตัวมากยิ่งขึ้น และสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
สิ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับในการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของ Audi นะครับคือสีรถนะครับสีใหม่ล่าสุดที่จะทำให้ทุกคนตกหลุมรักมันนะครับพร้อมกับรถคันนี้นะครับ Audi Q8 e-tron สี Plasma Blue 3 เหตุผลที่ทำให้พวกเรารักและชอบรถ Audi Q8 e-tron รุ่นนี้มาก ๆ นะครับ อย่างแรก performance
Audi Q8 e-tron คันนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องรถไฟฟ้านะครับ แต่ยังพกความเป็น DNA Audi อย่างชัดเจนออกมานะครับ ในเรื่องของการขับขี่สนุก รวมถึง performance อัตราเร่งมีแรงม้าให้มากถึง 408 แรงม้านะครับ Audi Q8 e-tron คันนี้มีแบตเตอรี่ความจุที่มากกว่าที่เคยมีมา
และในเรื่องของ range ระดับ 600 กิโลเมตร เป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนมี peace of mind มากขึ้นในการขับรถไฟฟ้า Audi Air Suspension ถ้าคุณต้องการความนุ่มนวลแม้กระทั่งใน RS หรือในรถไฟฟ้า Audi Q8 e-tron คันนี้ คุณจะต้องชอบในความนุ่มนวลของระบบ Air Sus ของเรานะครับ แต่ถ้าคุณต้องการการขับสนุก คุณสามารถเลือก Dynamic Mode ซึ่งความรู้สึกการขับสนุก character ในการขับของคุณยังอยู่เหมือนเดิม และในส่วนของดีไซน์นะครับ จริงๆ เป็นสิ่งที่เราควรจะพูดถึงมากที่สุดในวันนี้นะครับ
โดยเฉพาะโลโก้ Audi Ring นะครับ เป็นการนำ Audi Ring แบบ 2D มาใช้เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งทำให้รถดู futuristic โดยเฉพาะ projecting light ที่อยู่ใต้กระโปรงหน้านะครับ ที่ต่อจาก Audi Ring 2D เนี่ยผสมออกมาได้อย่างลงตัวนะครับ และที่เราจะไม่พลาดนะครับ ก็คือชุดแต่งรอบคัน S-Line Black Edition จะทำให้รถของคุณยิ่งดูลงตัวเหมาะกับสีพิเศษ รวมถึงล้อขนาด 21 นิ้วนะครับ ที่ยิ่งทำให้รถคันนี้ดูดุดันนะครับ
และเหตุผลที่ 3 ที่ทำให้ผมชอบรถรุ่นนี้มาก ๆ นะครับ คือ practicality อย่างแรกเลยคือ perfect size
เป็นไซส์ที่พอดีจริง ๆ นะครับ ใหญ่กว่า Q5 เล็กกว่า Q8 เพียงเล็กน้อยนะครับ
ในส่วนของภายในนะครับ Audi Q8 e-tron ตกแต่งด้วย S-Line Interior นะครับ เป็นเบาะสปอร์ต ใช้ลายโปรดของพวกเรานะครับ คือ Diamond Pattern มี Stamp S ยิ่งเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกนะครับ ด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ มีคอนโซลพื้นที่กว้างมากนะครับ เราใส่ของได้เหลือเฟือเลยนะครับ เกียร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ e-tron นะครับ จะไม่เหมือนใน Audi คันอื่นๆนะครับ เป็นเกียร์แบบผลัก ที่จับตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นผลักไปข้างหน้าได้ หน้าจอ Virtual Cockpit เป็น display สำหรับ e-tron โดยเฉพาะนะครับ จะเรียกว่า e-tron Display นะครับ ก็เป็นการออกแบบ display ใหม่ที่สวยแล้วก็ดูลงตัวดีนะครับสำหรับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่คันนี้ และ 3 เหตุผลที่เราชอบ Q8 e-tron และประทับใจรถไฟฟ้ารุ่นนี้จาก Audi มากนะครับ 1 คือ performance เป็นรถที่ขับสนุกมาก และมี driving range ที่เยอะที่สุดตั้งแต่ Audi เคยมีมานะครับ 600 กว่ากิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จ ในส่วนของดีไซน์ Q8 e-tron เป็น New Design Language ที่จะถูกนำไปใช้ในรุ่นถัดๆไปของ Audi นะครับ มีความเป็น futuristic modern สุดๆ นะครับ สุดท้ายคือ practicality เป็นรถที่ถูกออกแบบมาใช้ได้สะดวกสบาย เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของใครหลาย ๆ คนแน่ ๆ นะครับ เชื่อว่าทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์กับราคาที่ Audi ประเทศไทยนำมาเสนอในครั้งนี้นะครับ Q8 e-tron เริ่มต้นด้วยราคาเพียงแค่ 4,699,000 บาทนะครับ และท่านใดสนใจอยากมีประสบการณ์ดีๆ แบบพวกเราติดต่อเราได้ทุกช่องทาง